ทางเข้า ยิ้มเปิดยิ้มเปิดอะอยู่ทางนั้นน่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้มีไลฟ์สดด้วย สวัสดีทีมไลฟ์ค่ะ นี่มาถึงแล้ว บรรยากาศ เราก็ทำหน้าที่นิดนึงนะคะ นิดนึง เอา
จ้าสวัสดีครับ
คือได้ข่าวว่าเอาลูกไปฝากไว้บ้าน
อืมขึ้นหอดแล้วครับ
ว่าห้องไห้บันยังบอกว่าน้ำตาซึมเลยว่าตอนนี้ปามัน
ตอนนี้ย้ายทรงรวมมาให้เบิงหายแล้วมาน้ำตาแตก
มันหายดาริโตได้นี่นี่ไปก็หาย เอื้อนน่ะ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 ตาเติง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มันสนุกสนุกครับพี่น้อง
เอาว่าต้องลอดเข่าบ่เขาถึงหนางานแล้ว แล้วมาถึงปุ๊บเราก็เจอคนหน่อยพอเลยสวัสดีค่ะน้องฮักแพงมาหอยกับพ่อเลย เอาเอาเดี๋ยวแอดอย่างบัดดี พี่ดอกเบิกรอดก็ได้มั้ง เออรอดรอดได้อยู่รอด
อุ้ย
ฝึกมาแล้ว
จะสวยไหมพี่ตัง
อ้าว สวยทุกวัน
พี่จะทำสวยไหม
สวยทุกวัน
เออความพยายามเพียงอหย่างเลดบ่เลดบ่ดีบ่
นางอัพคลิปอยู่
ขอแบบน่ารักน่ารัก
ถ่ายแล้ว อันนี้เหรอคะ
วันนี้ขอแบบแบ๊วแบ๊ว
วันนี้มีชุดใหม่นะพี่ตัง
สี
ขาว ขาวทั้งหมดเลย
สีขาวต้องเป็น
โกอกขาวกระโปรงขน
ดิว เธอต้องเอาผีเสื้อมาให้น้องสักห้าตัว
เว้ยหนูจะขึ้นยังไงอ่ะ
เอาผีเสื้อกับไอ้ดิวเด้อผีเสื้อสักห้าตัวมาแปะ มันจะได้ดูแบ๊ว
อุ้ยโบก้าอายมันสูง
เหยียบเนี่ย
ไม่มันรอดได้อยู่
หนูตัวเล็กหนูรอดเลย
นี่รอดได้ ถ้าบ่รอดหนูก็เหยียบเหยียบเหล็กขึ้น เหยียบตรงนี้แล้วให้พี่ตังจับเอาเหยียบเหล็กเออแล้วให้พี่ตังดึงขึ้น เออเอา เออ
ขอบคุณค่ะ แม่ขึ้นมา
สกาย แม่บ้านคือลูกแม่แต่ผู้ชายก่อน แม่แต่ผู้ชายก่อน
หาอะไรกินดีกว่าข้างนอกมีอะไรกินไหมเอาไหม
หกโมง
ฮะเออ
ไปหาซ้อมเพลงเด้อหักเพลง
เริ่มเริ่มบอก ลูกชิ้นเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไหมอะ
เออเออไปฟังทั้งหาน
ไปฟังทหารเออ เออ คิดยอด โอ้ยพี่ทอสวัสดี ผู้ใดเป็นคนกดครู่บ่ครู่เป็นคนกดเป็นบ่
แมน
เอ้ยสิถามเบิ่ง
ไปล่องให้แน่นานให้เขาเปิดไฟก่อน เฮ็ดหยังอีก จานบินไป
จานมอสุกี้
ไหวเบิกไหวเบิกเอามาเฮ็ดหยังอีก
มอสุกี้ค่ะ
เหมือนกันเนี่ย
พี่น้อง หมอสุกี้กลับมาแล้วค่ะนี่ จัดเต็มมาก สวัสดีพี่เกม
สวัสดีครับ
เป็นไดค่ะหมอนงานโดนและบ่
ฮอดแต่โดนครับ ประมาณบ่ายสามบ่ายสามสี่โมงครับ ออกจากบ้านก็บ่ายโมงบ่ายสอง
หยอกกันครับพี่น้องครับเจ้าหน่อยเดี๋ยวไปเฮ็ดคอนเทนต์กับเราอยู่
เอ้า พระเอก
เอ้าสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ย คนตาถึงเลยดิ
พระเอก
นั่นซุ่มนั่นตลกเลยนั่น
ซึ่งไหนตลก อันนั้นตลกแมน
เออ
อันนั้นตลกเติง อันนั้นตลกโยก อันนี้พระเอก
เออพระเอกพระเอก
พระเอกนี่พระเอก ฮะ
อะพระเอกไปเลยครับไก่ความพร้อมเฮาไกลแล้วเหรอเนาะ
เดี๋ยวไปดาวเรือสตาร์ทเครื่องปั่นครับ
น้องเตน้องเตเต้เป็นมายังไงเนี่ยขับรถมาเองบ่
ค่ะ เอารถมาเองไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องตังที่เขาใหญ่ก็เลย้พากันมา
โอ ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องตังอ๋อ
ใช่ตังศิลวีท
พรุ่งนี้วันเกิดพ่อติ๊กนะเนี่ย
ต้องเซอร์ไพรส์บ่นี่
ก็ต้องเซอร์ไพรส์ดอกบอกแล้ว
สิเซอร์ไพรส์ตรงฉากดอกโอ้ยสิเซอร์ไพรส์ตรงฉาก
โอ้พ่อใหญ่ กูหันเจ้าคือว่าเป็นเจ้าเป็นคน
อาจสิไปทับทาปลดอันสากไว้ถ่าแล้วอ้ายขึ้นไปแล้วก็เพื่อนล้นลงมาเอาบ่แม่น <laughs> อันนั้น อันนั้นบ่แม่นเซอร์ไพรส์แล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้ยลุ้นกับหม้อสุกี้ ไอติ๊กไอไอติ๊กขึ้นมันมามื้อแรกนี่
ขึ้นแบบได้ละบัด
หม้อสุกี้นี่ จานหมุนนี่
ว่าได้ได้หมุนความบ่
แม่มันเป็นจานหมุนเด้เพิ่นไปซ่อมมาใหม่นี่
เดี๋ยวแต่คนส่งได้ขึ้นบ่
ซ้อมเพิ่นเพิ่นเฮ็ดใหม่
นี่เพิ่นสิ
เพราะอันแรกมันยกบ่ขึ้นมันใหญ่
เพิ่นสิมาซ้อมนี่ นัดแดนเซอร์มาซ้อมจานหมุนนี่
นักร้อง คอนเสิร์ตใหญ่ๆหมุนติ้วติ้วนักร้องอย่าล้มซั่นล่ะ
นักร้องอย่าล้มเลยเนาะพ่อ
อย่าล้มเด้อเพิ่นสิหมุนเด้เพิ่นหมุนอีหลีเด้เพราะว่ามันให้นักร้องแบบยืนซื่อๆนะ
เออ
หมุนแบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆแต่ว่านักร้องยันแต่นักร้องวินนั่นล่ะ
จมมีหยังเลยดิ
จมผู้เดียวนี่ล่ะ
เฮ็ดไปก็จมไปเปียงมีแต่แต่เสียงไม่เฮ็ดงานไหม
งามงาม
จังหวะมุดผิดจังหวะหมุนผิดคิ้วหันมาหยุดปุ๊บนักร้องหันหลังให้คนเบิง
เอาก็เป็นสเต็ปตัวเนาะว้าบเด้อเป็นสเต็ปอีกทีนึง
มื้อนี้สิมีโซ่ไหมนะพี่น้องครับเป็นอลังการเด้อพี่น้องครับ
โชคเก่าหันละ
เออโซ่กระตั้งไม่ได้ส่งผมไหมโซ่ไหมโซ่ไหมพี่น้องครับมื้อนี้
มาถึงหน้างานแล้ว พิเศษ
หัวหน้าหัวหน้าท็อปเราสิใส่ส่งในตัวเดียว
เดี๋ยวเราไปหลังเวทีกันนะคะ
เห็นไหมครับใส่เก็บได้ตัวเดียวมันร้องเพลงบ่ถ้าใส่สามตัวมันเป็นคนนี่ผมว่า
นี่เบื้องหลังเวทีเราก็เตรียมความพร้อมหมดแล้วนะคะ กระบงกระบะลงมาพร้อมเบิร์ดแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดล็อกกัน เจ๊เปิดร้านยัง เอาคอนแทคบิ๊กอายคู่นึง
บอกให้เอามา
เอายัง เอา เอาเดี๋ยวฉันจัดของแล้วฉันเอามาให้
จะเฮ็ดให้
เดี๋ยวฉันเอาจัดของฉันเอามาให้โอ้เดี๋ยวมาเบิงเดี๋ยวไปเอามงกุฎในเขาก่อน อันนี้เดี๋ยว วันนี้พิเศษ เรามีช่างซ่อมมงกุฎนะคะ <laughs> ประจำวง ผู้ใดแบบว่า มงกุฎพังมาหาน้องได้เลย
ตาเอามาสอบหน่อยนะตา
อันนี้ของไผ่นี่
ของพี่เปรี้ยว
เออฉันอยากเฮ็ดอันอันนี้แหมมันอันเฮ็ดเป็นแบบว่าเป็นตะขอได้บ่เธอ
มันไม่มีเหรอ
มันไม่มีตะขอ
ไปเอามาดูก่อนสิ
เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อุ๊ย อันนี้แหม คือบ่ตั้งให้อีกจักลอกแน่ เอาให้มันติดเลย สาวน้อยนึงเพิ่นก็ยังให้ติดได้ โอ้ยกะสิโพดดอกบัดนี้หางเคียงอันตกเวที
หมวกเอ้ยตัวอันนั้นอยู่วงฉันเลย
อันไหน เธอเอามงกุฎไปซ่อมไหมฉันจะเอาไปให้น้องมันดู
มงกุฎใคร
มงกุฎเธอน่ะ
ทำไม?